Unchuka itaka unchakata amo unchuka itaka unchakata amo unchuka itaka unchakata amo unchuka itaka unchakata amo.
ผมเตือนแพอ่อนครับบ้านอยู่วังไทร อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยครับ ก็เลี้ยงงัวครับเลี้ยงงัวมา ได้3 ปี 3 ปีก็ไปเห็นเขา เอาด้วงมาเลี้ยง ก็ไปขอซื้อเขามา เริ่มแรกก็ ไปเห็น เนาะก็ อยากกินก็ ไปซื้อเขา ขอซื้อเขา มาเห็นตัวขึ้นมันน่ารักน่าเลี้ยงดีครับ ก็เลย เปลี่ยนหัวอาหารให้อ่ะ ครับเอาหัวอาหารใหม่เลยใส่ นี่อีก15 วันใช่ไหมอีก15 วันเราจับออกได้เลย ขั้นตอนเลี้ยงก็ ผมก็ดูของเขาครับดูที่ในกระมังที่ในตัวมันอยู่นะ ผมก็มาคุยดูอ๋อ มีกาบมะพร้าวเนาะมีกาบมะพร้าวผมก็ไม่มั่นใจผมก็กลับไปถามเขาอีกก็ มีหัวอาหารด้วยหัวอาหารแล้วก็มันสับมันสำปะหลัง ครั้งแรกก็คือว่า แยกแม่อย่างที่นะครับที่ผมเอาแม่ออกปุ๊บ นี่ก็ผสมหัวอาหารใหม่ มันมีหัวอาหารหมูก็ได้ครับ หัวอาหารหมูอาหารงัวได้ทั้งนั้นแหละครับ แล้วก็ลำอ่อน3 ขีด 3 ขีดต่อ1กำมังครับ น้ำ3 ลิตรครับน้ำ3 ลิตรแล้วก็มัน3 โลก็ได้นะถ้าว่าเราไม่งั้นก็2 โลครึ่ง หัวอาหาร3 ขีด กากน้ำตาลสัก กระป๋องน้อยๆ เพราะเขาจะไม่มีกลิ่นตัวแรงไง เราก็รู้แล้วใช่เนาะเราก็ลองมาผสมอีกเองเลย ครับลองดู มันก็ได้ผล ได้ผลเขาก็เกิดตัวใหญ่โตขึ้นมา เนี่ยเอาที่ตัวกระดุกกระเดกกระดกกระเดกเนี่ยครับลง พอพวกนี้ลงได้อีก15 วันจับขายได้แล้วครับเนี่ยอีก15 วัน ตัวนี้นะชุดนี้นะ แต่แม่นึงก็อีก15 วันแยกแม่ออกได้ ตัวเมียเขาจะเป็นงวงยาวเรียวงอเนี่ยครับ เพราะว่าตัวผู้เขาจะสั้น แล้วก็เขาจะมีแผงตรงปลายนิดนึงแผงดำๆสังเกตง่ายตัวเมียของเขาจะไม่มีอะไรแล้วเลี้ยวยาวลงไปเลย ไอ้นั่นต้องให้ได้35 วัน ตัวนี้นะ ตัวนี้ให้ได้35วันพอเขาแก่เต็มที่หัวอาหารหมด เราไม่เปลี่ยน ละ เอาคัดออกมาเลยแล้วก็เอามาลงกระมังใหม่ ลงกระมังใหม่อีกกระมังนี้ กาบมะพร้าว3ชั้นซ้อน3ชั้นเลยครับ แล้วก็ แถวที่3ข้างบนจะต้องเป็นกับฝอยกับนิ่มๆแล้วก็ ขี้ที่ว่าเขากินเหลือจากกระมังที่เราเอาออกนะเอามาโปะอีกครับโปะที่กาบมะพร้าวแล้วก็เหลือสักหน่อยนึงพอเอาแม่เขาลงมันก็พออยู่ได้นะผมว่าถ้าว่างานอันนี้เลขของเราว่าไม่ได้ทำอะไรจริงจัง แล้วแบบผมเป็นคนเลี้ยงงัวด้วยเนาะก็ทำอันนี้เสร็จปุ๊บ ผมก็ไปหาตัดหญ้าให้งัวกินมั่งอะไรมั่งไปแล้วก็ พอถึง15วันผมก็มาดูแลอีกทีนึง ครับ10 วัน10 วันก็ได้10 วันต้องคอยดูน้ำด้วยครับ ไม่มีโรคหรอกครับเนี่ยตัวเขาอะสวยสวยเนี่ย ขาวอ้ว ระวังแต่มดดำอย่างเดียวครับที่มันจะขึ้นไปใต้ตูดกระมังเนี่ยจะต้องกระมังรองอีกครับ เราจะไปกัดไอ้ตัวน้อยๆที่มันกำลังจะเกิดอ่ะต้องคอยดูตรงนี้หน่อยเดียว ต้องล้างท้องก่อนครับ พอเราเอาออกปุ๊บเราจะต้องล้างท้อง วันนึง ถ้าออกตอนเช้านะครับนะ เราจะแช่ในน้ำเนี่ยก็มังเอี่ยมนะครับ พอเปลี่ยนน้ำชั่วโมงเปลี่ยนที ชั่วโมงเปลี่ยนที นี่เราก็จะให้กินรสอะไรเนี่ยหรือว่าจะเอาทอดมันก็กะทิพวกผลไม้ก็ได้ครับ ใบเตยหอม ผัดกะเพราก็ได้ครับเนี่ยแล้วยำก็ได้ ยำแบบหมู ลวกให้สุกแล้วโอ้โหหอมหอม ถ้าไม่งั้นถ้าสนใจก็ มาที่บ้านนี่ก็ได้ครับเนี่ยตามนี้เขาก็ไม่มีใครทำมีผมคนเดียว ทำกันเนาะ ก็โทรศัพท์นะครับมาแล้วก็โทรมา0นะ 9 6 0 8 7 0 2 7 9ครับ โทรมาเบอร์นี้ได้เลยครับถ้าอยากจะเลี้ยงนะ